สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ตั้วอีกครั้งนะครับ กับเพจ Physics สี่สิบ by พี่ตั้วนะครับ วันนี้พี่ตั้วนะจะพามาดูเรื่องความร้อนแก๊ส แล้วก็กฎของเทอร์โมไดนามิกนะครับ ใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้านะครับ อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับ ข้อนี้นะครับเป็นเติมคำครับ ห้า คะแนนครับ มาดูครับว่า ห้า คะแนนที่ออกข้อสอบมานะครับ เก็บคะแนนได้ยากง่ายขนาดไหนครับ มาดูกัน โจทย์ให้กราฟมาอีกแล้วนะครับนะครับ คราวนี้เป็นกราฟความดันกับอุณหภูมิเคลวินครับนะครับ เป็นกราฟ P กับ T ครับ เขาบอกว่านะครับ แก๊สอุดมคติครับ บรรจุในภาชนะปิดให้ V มาด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ วัดความดันของแก๊สเนี่ยที่อุณหภูมิต่างๆครับ แล้วก็ไปพลอตกราฟครับนะครับ เทียบกับความดันกับอุณหภูมิเนาะนะครับ โดยให้ค่าคงที่ต่างๆมาครับ ให้ค่าคงตัวแก๊สนะ เลขอะโวกาโดนะครับ ค่าคงที่โบลต์มันนะครับ เขาถามว่าแก๊สนะครับ ภายในภาชนะมีจำนวนกี่โมลอ่าเขาถามว่า n เท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่าปกติเราจะมีสูตรทั่วไปของเราอยู่ก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับ โจทย์ให้ P กับ T มานะครับ โจทย์ให้กราฟเส้นตรงมานะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พาไปดูทฤษฎีก่อนเหมือนเช่นเคยครับ ให้กราฟเส้นตรงมานะ สังเกตนะครับ ปีหลังๆครับ กราฟนี่ประมาณ สี่ห้า ข้อครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้เลยคือ สมการเส้นตรงมันเป็นรูปแบบไหนนะครับ และไปใช้กับฟิสิกส์ยังไงนะกราฟเส้นตรงปกติสมการจะเป็นนี้ครับ y เท่ากับ kx บวก c นะครับ y ก็คือค่าในแกน y ครับ x ก็คือค่าในแกน x ครับ k คืออะไร k คือความชันของกราฟครับแต่กี้โจทย์ให้ความชันมาด้วยนะนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน c คือระยะตัดแกน y ครับอ่าคราวนี้นี่ไง ความชันของกราฟนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า จูลนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรเคลวินนะ ดูซิมันสัมพันธ์กันยังไง ให้ P กับ T มานะครับ ก่อนอื่นที่หา P กับ T แล้วก็มีความชันเนี่ย ที่ใช้สูตรนี้เหมือนเดิมครับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ครับอ่าปกติพี่จะไปทำไงครับ ไปเทียบเคียงกับสมการเส้นตรงครับนะครับ y เท่ากับ kx บวก c นะครับ สังเกตอันนี้ไม่มีตัวบวกก็แปลว่า c เป็นศูนย์นะครับ ตัด origin ไปนะครับ คราวนี้ต้องจัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับ kx ให้ได้ครับ เพื่อจะหาว่าความชันของกราฟหรือตัว k เนี่ยนะครับ มันคือตัวไหนในสมการนะครับ ก่อนอื่นนะที่จัดอ้าว p อยู่เดียวๆ ก็คือ y อยู่เดียวๆนะ ฉะนั้นพี่ย้าย v ไปหารครับ nr นะครับ หารด้วย v volume นะนะครับ ส่วน x ก็อยู่เดียวๆเหมือนกัน นี่ นี่ไงจัดวงเล็บได้แล้ว P คือตัว y นะครับ เอ็น อาร์ ส่วน v คือตัว k ครับ นะครับขณะที่ t คือแกน x ครับ นะครับให้ k มาแปลว่าอะไรครับก็นี่ไง เอ็น อาร์ ส่วน v ครับเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ นะครับ แล้วไงต่อนะหา n นี่นะครับ n คูณ r r เขาบอกมาครับ แปดจุดสาม ส่วน v ครับ นะครับ v ก็คือ ศูนย์จุดห้า ครับ เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ ย้ายข้างไปครับจะคิด n ออกมาได้ครับนะย้ายข้างไปคูณนะครับปึ๊บ จะได้เท่ากับ สองจุดห้า โมลครับ นะแค่นี้เลยนะขอแค่เรามีความรู้นะครับ เข้าใจในส่วนต่างๆเอามา apply ใช้กับโจทย์แต่ละข้อครับ เนี่ยสังเกตข้อนี้ทำหนึ่งสองสามสามบรรทัดออกแล้วห้าคะแนนเอาไปเลย นะครับ อ่ะก็ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยทุกปีอันนี้สมการ pattern นี้ออกทุกปีครับก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆในการเอาไปประยุกต์ใช้ในปีหน้าครับปีหกหกนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับพี่ตัวฝากเพจนิดนึงครับฟิสิกส์สี่ศูนย์ by พี่ตัวครับถ้าพี่ตัวเฉลยผิดหรือสงสัยตรงไหนนะครับข้องใจอะไรนะครับในข้อต่างๆหรืออยากให้สอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไลน์มาคุยกับพี่ได้ inbox มาคุยกับพี่ได้หรือคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้ได้ครับ วันนี้นะครับขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ